สวัสดีครับ ผมเดชจาก boostpress ครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอปลั๊กอินที่ชื่อว่า Linkflow นะครับ Linkflow เป็นปลั๊กอินที่สามารถรวมลิงก์ต่างๆของธุรกิจออนไลน์ของคุณไว้ในที่เดียวกันนะครับ เพราะว่าธุรกิจสมัยนี้มันจะมีโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบว่า Facebook Twitter ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Pinterest หรือเป็นแบบว่าพวก Line อะไรเงี้ยนะครับ ไว้ในที่เดียวกันนะครับ นอกจากนั้นธุรกิจของบางคนอย่างเงี้ยยังมีพวก Marketplace มาเกี่ยวข้องแบบพวก Shopee Lazada อะไรอีกนะครับ ไอตัว Linkflow เนี่ยจะทำหน้าที่รวมช่องทางต่างๆไว้ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราทำไว้สำหรับใช้เองนะครับของ boostpress ครับ ก็คือของเราก็จะมีแบบว่าใส่เว็บไซต์ลงไปได้ ใส่ Facebook ใส่YouTube ใส่ TikTok ใส่ WhatsApp อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ในตัว หลังจากที่มันเป็น Pop up อันนี้แล้วนะครับ มันก็จะมี สามารถทำเป็นลิงก์เพจอย่างนี้ไว้ได้นะครับเนี่ยครับ ซึ่งประโยชน์มันก็คือเราก็เอาลิงก์นี้ไปแปะตามที่ต่างๆได้นะครับ คนที่เกิดเขาอยากติดต่อในช่องทางไหนๆอ่ะเขาก็สามารถคลิกตรงเข้าไปได้เลยนะครับ อย่างถ้าเกิดสมมติว่าเขาอยากติดตาม YouTube เราเนี่ยเขาก็กดไปที่ YouTube เราก็จะเห็นอันนี้ได้เลยนะครับครับ คือนอกปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ก็คือยังสามารถที่จะตกแต่งในรูปแบบต่างๆได้อย่างนี้ครับ เป็นตัวอย่างที่เราลองทำดูสำหรับพวกธุรกิจที่ เป็นพวกแฟชั่นต่างๆ ก็สามารถที่จะใส่สีใส่อะไรอย่างนี้ลงไปได้นะครับ ใส่ background ลงไปได้นะครับเนี่ยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราลองทำดูนะครับ คราวนี้มาลองดูหลังบ้านกันนะครับว่า มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังบ้านหลักๆนะครับ มันจะมีอยู่3เมนูครับ ก็คือเป็นเมนูของตัว Linkflow นะครับ เองก็คือเมนูนี้ มันจะเป็นเมนูที่ไว้ใส่ลิงก์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยคือ เราก็สามารถที่จะ ใส่พวกเว็บไซต์อะไรอย่างนี้ลงไปได้ แล้วก็เลือกอันเนี้ยนะครับ ไอคอนมันก็จะถูก generate ตาม แต่ละ ลิงก์ที่เราเลือกใช้นะครับ Facebook YouTube อย่างนี้นะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะ ใส่ตัวที่มันเป็น สามารถกดอันนี้ได้ครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่พวกแบบว่า custom ไอคอนได้นะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกไอคอนต่างๆใส่ลงไปได้ครับ แล้วก็ใส่ชื่อใส่ลิงก์นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้มันก็สามารถที่จะ ลากขึ้นลงได้นะครับ สมมุติว่าเราอยากให้อันนี้มาก่อนอันนี้อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะลากได้ครับ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ลบได้นะครับ กด save ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจัดการของตัวพวกลิงก์ต่างๆนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นหน้าจัดการของตัวหน้า main page หลักครับ ก็คือเราก็ใส่โลโก้ได้ ใส่ title ได้นะครับ ใส่สี title ได้ แล้วก็กำหนดการไอคอน pop-up ต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ อย่างเงี้ยครับ เราใส่สีไว้ให้แล้วตรงนี้ก็คือ เนี่ยนะครับ ก็สามารถแต่งสีแต่งขอบ border พวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีตัว shortcode ให้ใช้นะครับ คือเราอยากจะไปวางหน้าไหนหรือสร้าง template อะไร cover ก็สามารถใช้อันนี้ได้เลยครับ Copy ไปใช้ได้เลยครับ ผมก็ขอจบการแนะนำตัวปลั๊กอินตัว Linkflow ไว้เท่านี้ครับ คือหวังว่าปลั๊กอินตัวนี้ครับจะทำให้ ยอดขายการติดตามของคุณในช่องทางต่างๆเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ ขอบคุณครับ